สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องไก่อีกแล้วครับ มือใหม่ต้องรู้ในการเลี้ยงไก่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ไก่ของเรานั้นมีหลากหลายทีเดียวนะครับนี่ฮะดูดีๆครับ มันมีทั้งไก่แจ้นะครับ ไก่ป่าแล้วก็ไก่บ้านนะครับ มือใหม่ต้องรู้วันนี้นะครับ ที่เราจะต้องบอกกันว่าถ้าคุณเลี้ยงแบบนี้ครับ แสดงว่าไก่บ้านคุณจะไม่โตนะครับ แล้วก็มันไม่ได้คุณภาพนะครับ คนซื้อนี่ก็คิดหนักครับนี่เหมือนผมจะมาดูครับว่าจะซื้อไปทำพันธุ์นะครับ แต่ก็ไม่กล้าซื้อครับ เพราะไก่ของเขานะครับ ไม่โตครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าบางทีไก่บ้านนะครับ ผสมกับไก่ป่านะครับ จะทำให้ลูกไก่ที่ออกมาแคระแกร็นได้นะครับ หรือไก่ที่เราเลี้ยงอยู่นะครับ มันก็กลายพันธุ์ครับเป็นไก่ป่าไปหมดนะครับทำให้ไก่คุณนั้นไม่โตนะครับ การดูลักษณะไก่นะครับ ซื้อไก่เนี่ยจะดูแบบไหนครับว่าไก่เราเนี่ยจะโตสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นะครับ ให้ดูที่เท้าไก่ครับ ไก่นะครับถ้าหากว่าเท้าใหญ่เท้ายาวครับ นี่แสดงว่าลำตัวเขาอนาคตก็โตแน่นอนนะครับ ให้ซื้อไก่ลักษณะนี้ครับในการดูไก่นะครับทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยให้ดูที่เท้าก่อนเลยครับ ถ้าเท้าดีนะครับก็คือโครงสร้างเขาจะใหญ่นะครับ ถ้าเท้าโตเหมือนคนละครับ ถ้าเท้าโตนะครับ แสดงว่าคนนั้นใหญ่แน่นอนนะครับ ไม่รู้จะเป็นใหญ่เป็นโตหรือไม่ครับ แต่เรื่องไก่นะครับ ถ้าเขาเท้าโตเนี่ยแสดงว่าตัวเขาอนาคตนะครับ จะตัวใหญ่แน่นอนนะครับ การเลี้ยงไก่ที่ถูกวิธีครับ ไม่ควรที่จะเลี้ยงผสมกันแบบนี้ครับ ควรจะแยกกันนะครับ ไก่ป่าก็ส่วนไก่ป่านะครับ ไก่บ้านก็ส่วนไก่บ้านครับ ไม่งั้นมันจะทับกันมั่วหมดนะครับ แต่นี่ครับของเขาเลี้ยงแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบนะครับ เพราะว่าเขามีขี้วัวมีอะไรด้วยนะครับ ไว้ให้คุ้ยเขี่ยขี้วัวครับนะนี่ให้อาหารก็ให้ตรงขี้วัวพอดีนะครับ เราก็ต้องดูครับว่าไก่เรานะครับ มีไก่บ้านอย่างเดียวหรือว่าผสมไก่ป่าด้วยนะครับ ถ้ามีอย่างนี้อยากให้แยกนะครับ เพราะคนซื้อเนี่ยเขาก็กังวลเหมือนกันครับว่าโอ้ตัวเล็กมากนะครับ แล้วก็ไก่ไม่โตทำให้เรานั้นเลี้ยงไปนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงแยกนะครับ เราไม่ผสมกันจะทำให้ไก่ของเรานั้น สวยงามและมีน้ำหนักนะครับ อยากให้ทุกท่านนั้นดูแลไก่ของท่านนะครับ เป็นอย่างดีโดยที่ไม่ให้ไก่นั้นแคระแกร็นนะครับ เป็นไก่ป่าไปเสียหมดนะครับ เพราะผมไปหลายที่ครับกว่าจะได้ไก่มาสักตัวเนี่ยต้องดูครับว่าโอ้กว่าจะซื้อทำพันธุ์ได้นะครับ บางที่ก็เลี้ยงผสมกันแบบนี้ครับ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับทำให้คนที่ซื้อไปเลี้ยงต่อก็ยาก แล้วก็การที่เราจะขายนะครับ น้ำหนักมันก็ไม่ได้ครับ เพราะมันแคระแกร็นครับกินอย่างไรมันก็ไม่โตนะครับ มันก็แคระแกร็นอย่างนั้นนะครับ นี่ครับส่วนเป็ดนะครับ เป็ดนี่เลี้ยงผสมกับไก่ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ตรงนี้เขาเลี้ยงแยกไว้นะครับ เป็ดก็อยู่ในเล้าครับ การเลี้ยงเป็ดนะครับ เป็นการเลี้ยงที่ง่ายมากครับ ก็ขังเขาไว้อย่างนี้นะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ถ้าหากว่าคุณไปซื้อมาใหม่เนี่ย คุณต้องขังเขาไว้ก่อนนะครับ อย่าให้อะไรไปกวนเขานะครับ ถ้าเขาตกใจแล้วเนี่ยเขาก็บินหนีได้นะครับ เราควรจะขังไก่กับเป็ดไว้ให้มิดชิดครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับ ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเลยนะครับ หาคอกที่แน่นหนาหน่อยนะครับ ปิดกั้นเขาเพื่ออย่าให้เขานั้นตกใจอะไรได้ง่ายนะครับ หมาเหมอเนี่ยอย่าให้มากวนนะครับ แมวนะครับ เป็นส่วนที่สำคัญที่เราต้องระวังนะครับ พวกเป็ดพวกไก่พวกนี้นะครับ ตื่นตกใจง่ายครับ เหมือนเป็ดนี่ครับเห็นไหมครับ เราเลี้ยงง่ายก็จริงครับ แต่ถ้าตกใจแล้วมันก็ไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ